ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเราอยู่ในเกมเกมหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้ายิ่งเปิดเสียงดังเนี่ยจะยิ่งน่ากลัวนะครับไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันจริงๆหรือเปล่านะครับแต่เกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Designer's Curse นะครับหรือว่าคำสาปของดีไซเนอร์หรือนักออกแบบชุดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าเกมนี้จะน่ากลัวสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ เกิดมาแล้ว อ้าว ตอนแรกอะเห็นเขาบอกว่าใช้เมาส์อย่างเดียวนะครับ แต่ไม่ใช่และ อันนี้ก็คือเหมือนเกมที่เราจะต้องเดินแบบปกติเลยนะครับ เอาล่ะ ดังนั้น เราก็จะต้องเล่นแบบปกติแล้วแหละ ไม่น่าเกี่ยวกับเสียงแล้วนะ ถ้าแบบนี้ อันนี้คืออะไร หยิบหมอนไปวางที่ไหนก็ได้อย่างนั้นเหรอ แสดงว่าของในเกมนี้เราสามารถยกแล้วก็ไปวางไหนก็ได้เลยครับ โอเค มี มีอะไรเนี่ย อันนี้มีอะไร มีฝาโถส้วม เออทำไมต้องมีฝาโถส้วมแล้วต้องยกได้ด้วย โอ้โห ทุกอย่างยกได้หมดเลยนะ โอ้โห แสดงว่าต้องไล่เปิดทีละอันเลยเหรอ โอ้โห my god เราจะลำบากเกินไปไหมเนี่ย มันเราจะอยู่ในคุกนะครับ แล้วเราเปิดประตูไปได้ไหม เปิดได้ คุกจริงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันถึงเปิดได้ กด Q กับ E เพื่อที่จะพีค โอ้โห แบบนี้เหรอ แบบนี้อ่ะซับเฮ้ย น่ากลัว แล้วยังไงห้องนี้ ห้องนี้เปิดได้ไหม ห้องนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือต้องใส่ password นะ เพื่อที่จะออกไปจากตรงนี้ โอ้ my god password กี่ตัววะเนี่ย ไม่รู้แหละ ลองหนึ่ง สอง สาม สี่ดูก่อน แน่นอนแหละ มันจะไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ เอ้ย ทำไมเหมือนเหมือนจะได้เลย ทำไมเหมือนจะแค่เปิดแล้วได้เลย ไม่น่าได้มั้ง โอเค ไม่ได้ครับ เอาละ ในรูนี้จะมีอะไร เขาบอกว่าถ้ากล้ามากก็เปิดเสียงดังๆไปเลย แต่หูมันจะแตกกันสิ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกล้าเลย ลองดูทีละห้องดีกว่า มีข้อความด้วยนะครับ พวกเขาอยู่ข้างล่างนี่มาเป็นเวลานานแล้ว และพอพวกเขาเริ่มที่จะเป็นบ้า พวกเจ้านายก็สร้างห้อง Entertainment Room ขึ้นมา ฉันหมายถึงแบบว่าฉันเดาว่าเขาคงจะไม่โหดร้ายเหมือนกับที่เรามองเห็น ประเด็นหลักก็คือเขาจะล็อกประตูห้อง Entertainment Room เอาไว้ ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยนิสัยไม่ดีเพื่อเป็นการทำโทษ มีผนังแปลกๆแล้วก็มีเปียโนปริศนาวางอยู่ท้ายห้องด้วย แต่มันก็มีนะบางอย่างที่ดีอ่ะก็คือหนังสือที่มันดีๆ ฉันจะอัปเดตเกี่ยวกับการหนีของฉัน มันอาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะ เพราะตอนนี้ฉันกำลังวางแผนที่จะดู master ใส่ password เพื่อที่จะเข้าไปในห้องของเขา ถ้าฉันเห็นมันเมื่อไหร่ฉันจะเขียนโน้ตเอาไว้ แล้วก็ซ่อนไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งใน Entertainment Room ถ้านายกล้าที่จะหนีเช่นเดียวกัน ขอให้โชคดี โลกข้างนอกนั้นไม่ได้เหมือนกับที่เขาบอกเราหรอก ฉันสัญญา เหมือนที่นี่จะเป็นคุกจริงๆนะครับ แล้วก็มีคนที่พยายามจะขังเราเอาไว้ด้วยนะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย คนที่หนีออกไปแล้วคนหนึ่งเขาซ่อนซ่อนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นโค้ด ซ่อนเอาไว้เพื่อที่จะให้เราเนี่ย เอาไปกรอกในประตูนะครับ หวังว่าเราจะเจอโค้ดนะครับ Entertainment Room ควรจะอยู่ห้องไหน ก็ควรที่จะอยู่ห้องนี้หรือเปล่า เพราะว่าห้องนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ Entertainment Room นะ มีหนังสือ มีเปียโนนะ และนี่คืออะไร ดึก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 อันนี้คือเป็นรูปวาดธรรมดานะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเขาซ่อนไว้ไหน First Aid นะครับ เอาไว้รักษาตัว แล้วก็มีอะไรอีกไหม อาจจะมีก็ได้ อาจจะมีก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่มีเลยนะตรงนี้ แถวแถวนี้ไม่มีนะครับ มีเปียโน เฮ้ย นี่ไง นี่หรือเปล่า สามหนึ่งสี่สองหนึ่งหกแปดเก้าสาม โอ้ทำไมมันยาวจังเลยอ่ะ สามหนึ่งสี่สองหนึ่งหกแปดเก้าสาม สามหนึ่งสี่สองหนึ่งหกแปดเก้าสาม enter ไม่เห็นได้เลย แสดงว่าอาจจะอยู่คนละที่กันนะครับ เอาใหม่ใหม่ใหม่สามหนึ่งสี่สองหนึ่งหกแปดเก้าสาม enter เฮ้ย ได้แล้ว แต่ว่ามันยังเหลืออีกห้องหนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปค้นดูก่อนนะ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เอาละ เอาละ ห้องนี้คือห้องอะไรทำไมมันมืดจังเลยอะประตูล็อกนะครับ ต้องการกุญแจ ต่อไปเข้าไปในห้องนี้นะครับ เป็นห้องทำงานของ master นะ ในนี้มีอะไรหรือเปล่า มีดนตรีน่ากลัวน่ากลัวหลอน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 นะ รูปภาพก็ โอ้ แต่ละอันก็น่ากลัวเลยกุญแจครับ เอาละ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องพยายามที่จะหนีจากที่นี่เหมือนกันนะ กุญแจ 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 ใส่เข้าไปเลย กรอกเรียบร้อย ออกแล้ว โอ้มืดมาก ทำไมมันมืดขนาดนี้ วุ้ย เสียงอะไรอ่ะ ต้องวิ่งเลยตะกี้ออกตัวเลยนะครับ ไม่รู้คืออะไร ประตูนั้นเปิดไม่ได้ด้วย ประตูนี้เปิดได้ ในนี้ก็เหมือนจะเป็นห้องขังเหมือนกันนะครับ เอาละ ต่อไป สือ ไม่มีอะไรเลย บ้าเอ้ย เฮ้ย มีเหมือนจะเป็น First Aid อีกแล้วนะครับ รักษาตัว รักษาเนื้อ รักษาตัว Control Room ห้องควบคุม แต่เข้าไม่ได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น โอ้โห เป็นล็อกเกอร์ แสดงว่าเอาไว้ขังได้ เอาไว้ล็อกได้ ไม่ใช่ เอาไว้แอบได้ พูดผิด เวลาเปิดก็คือดึงไปทางไหน ดึงไปข้างหน้า เวลาปิดก็คือดึงมาหาเรา โอเค ที่นี่มันจะมีอะไรหรือเปล่า ทุกอย่างดูมืดมิดไปหมด <laughs> อ๋อ อุ้ย เสียงอะไรวะ ปิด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  ตัวอะไรมาแน่เลย มันมาแน่ๆ และไอ้ตู้นี้ก็คือตู้เดียวที่สามารถแอบได้เลยครับ เสียงทุบหายไปแล้ว แสดงว่าเขากำลังเดินมาหรือเปล่า ทุกคนดูอยู่ที่เดียวกันใช่ไหม เสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ หลอกแค่เสียง หรือเปล่า เสียงเหมือนเขาค่อยๆเดินมานะ วินี่ไง control room ว้าย เราจะโดนไหมเราจะโดนไหมเนี่ยเราจะโดนไหมเนี่ยเราจะโดนไหม การเข้าแล้วเพื่อนเราจะโดนเราจะโดนไหมเนี่ยเราจะโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยเข้าไปเข้าไปข้างในแล้วก็ดึงดึงปิดประตูปิดประตูกลับมา หาคันโยกที่จะเปิดมันให้ได้โอเคเมื่อกี้เราเราก็เปิดได้แล้วแหละแต่ว่าเราใจร้อนไปหน่อยนะเอาละ เฮ้ยตื่นเต้นวะ น่ากลัว เอาใหม่ ซื้อมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วอ๋อ นี่คือประตูห้อง control room เดี๋ยวมันจะเข้ามาในนี้นะครับ โอเคเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรารอให้มันเข้ามาก่อนแล้วเราก็ปิดตะปูเลย โอ้ใจหายเลยเมื่อกี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโยกขันโยกลง โยกสุดยังเนี่ย สุดแล้วโอเคไป จิบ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  ห้องโอ้โหย่อง โอ๊ยปิดดิปิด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 เพื่อนปิดชิบหายแล้วเข้ายังไง ไอ้อย่าพึ่ง มีมีดด้วย อุ้ยมันมันเห็นเราหรือเปล่ามันเห็นเราหรือเปล่าไม่เห็นไม่เห็น แกนี่มันโง่จริงๆเลยหุยหุย เหมือนมันจะเดินมาไหมเนี่ยมันจะเดินมาไหมเนี่ย เว้ยมาแล้วมัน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 มาแล้วซึบแอบแอบแอบอย่าดัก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 เฮ้ยซึบหลบโอ้โหโอ้โหโอ้โหงานเข้าแล้วงานเข้าแล้วเฮ้ยซึบเอ้ยไอ้ยบเฮ้ยซึบโอ้โหมันจะเกตอีกมันจะเกตอีกจะรอดไปเนี่ย จะรอดไปเนี่ยอ่ะชุบ จะรอดยังไงจะรอดยังไง เฮ้ยชุบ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  ต้องรอดดิวะต้องรอดดิวะต้องรอดดิวะ โอ้เออ เรียบร้อย น่าจะยากจังเลย ตอนนี้เราเข้า control room ได้แล้วแต่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรในนั้นนะครับ ผมว่าอาจจะเป็นทางนั้นก็ได้นะ ปิดประตูก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจอเลย เจอเลย แต่นี่มีอะไรอุ้ยเอาแล้ว โยกคันโยกแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย คืออะไรครับเนี่ย เราได้ออกมาจนได้ ออกมาจริงหรือเปล่า ออกมาถึงไหน อยากรู้จังเลย เอาละออกมาแล้วแหละ ข้างนอก มันจะเป็นข้างนอกจริงๆ หรือข้างนอกหลอกๆ ดึงประตูออกมา เฮ้ย เป็นข้างนอกหลอกๆนะครับ คือออกมาในพื้นที่บ้านแล้วแหละ ไม่ได้อยู่ชั้นใต้ดินแล้วนะครับ แต่ว่ายังออกไปง่ายขนาดนั้นไม่ได้นะ ก็คือต้องยังต้องหลงอยู่ในบ้านนี่แหละ แปลกๆแปลกๆแล้วเนี่ย บ้านหลังนี้ อันนี้คืออะไรโอเซลเลอร์ คือคุกเก่าเหรอ โอ้มืดมาก ไม่อยากเข้าไปเลย เหมือนจะเป็นคุกเก่าจริงๆด้วยนะครับ เป็นบ้านที่น่ากลัวมาก มีกุญแจ โอ้โห my god แล้วข้อความยาวมากเลยครับ เดี๋ยวจะย่อให้ฟังแล้วกัน ผมอ่านข้อความแบบสั้นๆนะครับ สรุปไม่ได้ใจความเท่าไหร่ โอ้โห เสียงอะไรวะ แต่เหมือนกับว่า มีใครบางคนพยายามที่จะสร้างยาขึ้นมาเพื่อที่จะ แก้ไข สิ่งผิดปกติของร่างกายของใครบางคนนะครับ แต่ยังไม่มั่นใจว่าเป็น ร่างกายของใครอาจจะเป็นตัวที่ไล่กินเราอยู่ก็ได้นะ เราได้กุญแจมาแล้วนะครับ กุญแจก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ เอาละไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองไปหาดูละกันว่าเราจะเปิด ห้องไหนได้อีกบ้างนะ ประตูนี้ปิดล็อกแบบถาวร ต้องขึ้นไปข้างบนอย่างแน่นอนเลย เฮ้ยชึบ ไม่มีเลย มีทางอื่นไหมเนี่ย ไม่มีเลยนะครับ มีแค่ประตูเดียว โอเค ก็คงจะต้องเป็นประตูนี้แหละ ที่เราจะต้องเปิด ลองเปิดซะ ปลดล็อกเรียบร้อยครับ เข้าไปแล้ว นี่มันบ้านอะไรวะเนี่ย เป็นบ้านที่ใหญ่ๆ คล้ายๆโรงแรมคฤหาสน์ แต่ว่า มีอะไรก็ไม่รู้เป็นก้อนๆเนี่ย น่ากลัว คล้ายๆกับ ไม่คล้ายกับอะไรเลย คล้ายกับหินธรรมดา เอาเลยครับ เดี๋ยวเราลองไล่สำรวจในแต่ละห้องดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันจะมีอะไรบ้าง มีอะไรน่ากลัวบ้างไหม ห้องนี้มีรูปภาพอย่างเดียวเลย รูปภาพแค่รูปภาพก็น่ากลัวแล้ว เฮ้ย ในนี้อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้นะ หรือไม่มี เดาไม่มีนะ มองมองจากตรงนี้ ลองเปิดไปดูก่อนก็ได้ ไม่มีจริงด้วย ไม่มีไฟอะไรเลยเหรอ โคมไฟไฟฉายอะไรอย่างนี้ ไม่มีนะครับ ในนี้ดูมืดๆ มียาอีกแล้ว แล้วมีข้อความนะครับ A คือหนึ่ง เฮ้ย เอาละ สวยงาม ได้ไฟแล้ว A คือหนึ่ง โอ้ มาอีกแล้ว เจ้าของบ้าน ชัวร์เลย มันต้องเป็นเจ้าของบ้านแน่นอนเลย A คือหนึ่ง ดูแค่นี้ก็น่ากลัวแล้ว ข้อความมีไหม C คือศูนย์ A คือหนึ่ง C คือศูนย์ โอ้โห แล้วประเด็นคือไม่มีที่แอบนะ ออกไม่ได้ด้วย A คือหนึ่ง C คือศูนย์ A หนึ่ง C ศูนย์ ตัวอะไรวะ มันผ่านทางนี้ไปได้ยังไง B คือเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ มีมี password ด้วยนะครับ มีที่ใส่ password อีกแล้ว หนึ่งเก้าศูนย์ อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่อีตัวนั้นมันเดินอยู่หรือเปล่าวะ หนึ่งเก้าศูนย์สอง A B C D หนึ่งเก้าศูนย์สอง กดเลยแล้วกัน หนึ่งเก้าศูนย์สอง รีบไปลูกรีบไป เฮ้ย เป็นห้องของดีไซเนอร์ด้วยนะครับ เอาล่ะ มีเสียงคนวิ่งมาล็อกประตูให้เราเรียบร้อย ล็อกให้จริงๆด้วย แล้วนี่คือใครวะเนี่ย ดีไซเนอร์ ผู้คิดค้นเนาะ โอ้โห ข้อความอีกแล้ว ยาวจังเลย ไม่อ่าน ถ้าข้อความยาวเกินไป ขี้เกียจอ่าน ทุกอย่างน่ากลัวหมดเลยนะครับ ดีไซเนอร์ที่พูดถึงเนี่ย ถ้าให้ผมเดานะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นคนที่สร้างบ้านหลังนี้ คนที่สร้างเรื่องราวแปลกๆ คนที่สร้าง puzzle พวกนี้ขึ้นมา มีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับ เตียง โอ้ยเลื่อนเตียงได้ด้วย เลื่อนออกมา เลื่อนออกมา มีอะไรใต้เตียงวะ เลื่อนออกมาอีก เลื่อนออกมาอีก โอเค Testing area below สถานที่ด้านล่างนี้คือสถานที่ทดสอบอะไรสักอย่างนึงนะครับ โอเค ค่อยๆลง อ๋อนี่มันลงให้เราอัตโนมัตินะ เอาแล้ว เราจะได้ลงไปเจอกับความจริงอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า เราลงมาลึกมากนะ เราก็ไม่สามารถกลับขึ้นไปได้แล้วนะครับ ทำได้แค่ลงไปยาวๆเลย ลงไปลูกลงไป ซึบ เป็นห้อง testing นะครับ ห้องทดสอบ Franken Franken Dispatch คืออะไรวะ เขาบอกว่าให้ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่คุณเนี่ยจะไม่โดนตรวจจับได้ และมีข้อความตรงนี้ด้วยนะ จำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลืมที่จะเก็บพวกมันไว้ตรงนี้ ฉันได้จัดการเอามันไปคืนให้เรียบร้อยแล้ว แล้วนายจะทำยังไงล่ะ เพื่อที่จะปกปิดตัวเอง ไม่นะ เอาละครับ เราไม่ได้ใส่ชุดป้องกันนะครับ แสดงว่าต้องมีบางอย่างเห็นเราอย่างแน่นอน เขาบอกว่าให้ซ่อนจากสัตว์ประหลาดด้วย อะไรวะเนี่ย ไม่ทัน ซ่อนจากสัตว์ประหลาด ซ่อนจากปีศาจนะไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ปีศาจด้วยนะ เขาบอกให้ซ่อนจากศัตรูนะครับ มีกุญแจแล้ว ได้กุญแจมาอันหนึ่งแล้ว เราพยายามเดินไปข้างหน้าแล้วกัน วินี่ไง นี่ไง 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 ว้าย โอ้ยมันวิ่งเร็ว มันวิ่งเร็ว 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูซ่อนยังไงให้พอให้พ้นวะเนี่ย น่ากลัวมากเกมบ้าอะไรวะเนี่ย unlock แล้ว unlock แล้ว ข้างในนี้มีอะไร มีคันโยก เปิดไปเลย ไปเลยลูก เอาละ รอดมาได้แบบงงๆนะครับ เอามาก่อน ต่อไปคืออะไร เป็นห้อง เป็นห้องสำหรับทดสอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็น น่าจะเป็นกระจกด้านเดียวก็คือเราเนี่ย จากตรงเนี้ยมองเข้าไปได้ แต่ข้างนอกเนี่ย ไม่เห็นเรานะครับ โอเค ไปต่อ เข้าไปเพื่ออะไร ข้างในมีอะไรหรือเปล่า มีตู้เก็บอะไรไว้ไหม ไม่มีเลย มีข้อความด้วยนะครับ Are you like Are you licking that big gap นายได้เลียช่องว่างอันใหญ่นั้นหรือเปล่า เฮ้ย ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ licking อันนั้น <laughs> liking นายชอบช่องว่างอันใหญ่นั้นหรือเปล่า ไม่ใช่การเลียนะครับ <laughs> นายต้องหาสถานที่เพื่อซ่อน อ๋อ นี่ไงมันถามแล้วว่า นายชอบไหม ไอช่องตรงเนี้ย ไอช่องว่างตรงเนี้ย เนี่ย นายชอบไหม เออมันมีคนเข้ามาแน่นอนเลย ไหนวะ มาหรือยัง โอ้โห นี่ไงมาแล้ว มาเดินมาแล้ว มันมาทำอะไร มันมาทำอะไร มันเดินมาเช็คเฉยๆหรือเปล่า ว่ามีใครอยู่ในห้องนี้ไหม อุ้ย มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับกะโหลกนะครับ เป็นตัวหัวกะโหลกนะ ก็คือเป็นผีโครงกระดูกนะครับ โอ้โห เดินมาอยู่ข้างหน้าด้วย ไปหรือยัง ไปหรือยังลูก ไปเถอะขอร้องละ เดาว่าน่าจะไปแล้วนะ เอาอันนี้ชะเง้อดีกว่า เหมือนจะไปแล้วครับ เปิดไว้ เราจะได้มีทางหนีทีไล่ วิ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เอ้าหายไปแล้ว เสียงหายไปแล้วครับ วิ อ๋อ ประตูเปิดแล้ว เอาล่ะ ที่นี่มันคือคุกอะไรกันเนี่ย ทำไมมันน่ากลัวจังเลย อ้าว จบซะแล้วครับ The Designer Curse Chapter วัน นะครับ ก็คือคำสาปของ Designer มีเป็น Chapter ด้วยนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาปล่อยมาให้เล่นแบบฟรีๆ แค่ Chapter วัน นะครับ ถ้าสมมติว่าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือถ้ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ The Designer's Curse Chapter วัน และผม BosChoo จะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ